ต้อนรับสู่ช่องกาพาวีเลสโอบอก
ต้อนรับสู่ช่อง kaphrao VS Roblox นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น map พิซซ่าสยองขวัญที่พี่แป้งเล่นนะ เกมนี้อาจมีฉากที่น่ากลัวไฟกระพริบและเสียงดังก้อง
ใช่
เบาเกินเลยเบาเกินเลยหยอกเล่นทำนี้จะดังไหมโอ้โหดัง
กลัว กลัวจัง
มา
กลัวมากเลยแม่
เข้าร้านกัน คนโทรมาจ้ะ
Hello. Welcome to your first night shift here at the pizzeria.
Robux
เขาต้องการอะไรบ้าง
I don't have much time, but I will teach you the
อ่ะ
ไม่รู้อะ
basics of making a great pizza. First, grab some of that pre-made dough on the table over there.
ติ้ง ตอง
นิดตัง
หยิบแป้งจากโต๊ะมา
ขอเอาแป้งบ้าง
Awesome.
หยิบ ได้หลายคน
Now place it on the table.
ลูกค้ายังไม่มาเลย อ๋อ เราซ้อมอยู่โต๊ะไหน โต๊ะไหน
มันหยิบแล้วไม่ได้อ่ะ อ๋อได้แล้ว คือแล้วทำไงอ่ะ
อ๋อวางไว้ตรงนี้ นี่
The screen next to the window will show what ingredients the customers want.
หยิบอันไหนต่อ อุ้ย
Now let's put some tomato sauce on it.
หยิบซอสมะเขือเทศ โอ้ย เธอหลบหน่อยดิ หยิบขึ้น ข้าวปุ้น ช่วยทำด้วยดิ
Next, we need some cheese on that pizza.
ไม่ได้
And finally some pepperoni, and it's done.
มีคนด่าไหม
Yes yes ว่าบูบาลูนี
Take the pizza and put it into the oven.
ใส่ทุกอย่างเลยเหรอ
เออชีส
พิซซ่าลงในเตาอบ
ชีส
โอ้ย ทิ้ง เดี๋ยวเราจะโยน อีเซอร์หลบหน่อยนะจ้า คือมันเหมือนมีผีอยู่ในเตาอบอะเข้าไปได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ช่วยด้วยข้าวปุ้น เราไม่เห็นหัวปุ้นเลย
It's done. Now grab it and place it on the table next to the oven.
เอาออกมา เร็ว ลูกค้าสวัสดีค่ะ
เอามา
นี่เพื่อนเรานี่นะ
ใช่
เชิญกินได้เลยค่ะ
อ่ะกินไปเลยกินไปเลยบอสกินไปเลยกินไปเลย เออไม่เลย
อ๋อ ดูตรงนี้ ซอสมะเขือเทศ ปุ้นอย่าใส่มั่ว
ซอสมะเขือเทศขอสั่งซอสมะเขือเทศบ้างเมื่อไม่ได้ทำเลยอ่ะ
มันจะต้องวางบนแป้ง แป๊บนึงรีบทำก่อนเดี๋ยวลูกค้าไป
ปุ้มไม่ได้ทำสักอันเลย
ปุ้นมีหน้าที่ดูไหมถ้าผีมา
ทำไมอ่ะ
ทำไมวางไม่ได้อะ
เฮ้ยตกใจเลย
ลูกค้าไปแล้ว
ทำไมมันตกใจอ่ะ เอ เอเบอร์เอ เอวเอวเอว
สรุปคืนที่หนึ่งทำไม่เสร็จลูกค้าไม่เอา
ทำไมอีกครั้งแล้วอ่ะ
มา
อ๋อ
ได้แล้วมั้ง โอ้ อ๋อ นายวางให้หน่อยดี เรื่องมากอะ พิซซ่า เราจะผ่านคืนที่1ไปได้ไหมเนี่ยในเมื่อเรา พิซซ่ามันเรื่องมาก โอ้ยข้าวปุ้นยา
เฮ้
จะโยนทิ้งนะไม่กินแล้วนะ
ยังไม่มา
ก็เขาอยากทำพิซซ่าแล้วอะ
เจฉันอยู่
แต่พิซซ่ามันเรื่องมากไม่ยอมทำ
เออ
โยนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวไป หอยเพื่อนซ่อนเอาชีไปซ่อนอะ
แล้วเข้าใหม่ดีไหม
โอเค
เขาเอาชีสออกไปเหรอ
คืออะไรอะ
เฮ้ยเอาไป โลลีโลลี ไว้บนโต๊ะเหรอลูกค้าจะมาไหม นี่ต้องทำอันนี้ให้เสร็จ ถ้าเราทำไม่เสร็จเราไม่สามารถไปได้อ่ะ
ใช่
อ๋อหรือว่าดีโลลีโลลี
ตุ้มตุ้ม
ไปได้สักที ได้ เออ ทำไมมันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้
เอ้ยวันนี้ขอทำบ้าง
หรืออาจจะต้องเข้าเกมใหม่ข้าวปุ้นทำไม่ได้อ่ะทำให้หน่อยดี
ไหนอะ
ใครเอาพิซซ่าออกไป มาเตรียมรับพิซซ่าเลยครับ
ก็ยังทำไม่ได้อ่ะ
ปิว
ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ECBT
โอเค
แลมอนสควิซซี่
อ่ะกินไปเลยค่ะกินกิน
ฉันไม่กินค่ะ อ่ะทำไมเราทำไม่ได้สักที
เอว เอว
ซอสมะเขือเทศชีสแปปปาโรนี่
มาแล้วมาแล้ว
ซอส มะเขือเทศชีสแปปปาโรนี่
เฮ้ยจังไร
มันชอบมีเสียงอะไรเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะ ว้ายปีศาจดอกเล่น เออ ลูกค้าไม่กินเลย เฮ้ยมีรสดีไหม
ไหน
รสดีแบบ เปิดประตูไว้เลยเผื่อหนี ตีด ออกเข้าใหม่ไหมอะ
ทำไมอ่ะ
มันทำซิซ่าไม่ได้มันบั๊ก
ก็ได้
แป๊บนึงอย่าเพิ่งออก
Take a pizza box and put the pizza inside.
หยิบกล่องพิซซ่าลงในกล่อง
คือ
And finally, throw the boxed pizza through the window where the customer would be.
เฮ้ยเอากล่องไว้
If you run out of any ingredients, take a box from the storage room and refill it.
มันรอนานจนเกมมัน error แล้ว
That's it. Have a great night shift.
เฮ้ยคืออะไร
ทอดดิ มันได้รางวัลเฉย
โอเคใช่
สวัสดีค่ะ สาวน้อยอะ ปุ้นก็เน็ตหลุด
เอ้า อ้าว
อ๋อเขาปุ้นมาใหม่ก็เน็ตหลุด
พูดเน็ตไม่หลุด
ก็ถูถึงว่ามันทำไม่ได้
ของปุ้นเน็ต ของปุ้นน่ะเน็ตหลุด
โอ้โหเล่นไป6 นาทีแล้วนะเนี่ย
ซ่าทุกคน
อุ้ยเสียงเดินฟินมาก มาเร็ว ปุ้นมาเร็ว
มาอย่าเพิ่งเผา มาแล้ว
3 2
มาแล้ว
1เข้ามา
โอ๊ย
ทันไหม
ไม่ทัน
มา อ่ะเขาพูดลองเล่นกับเพื่อนมั่ง
เอา
ดีไหม
ไม่เอา
เป็นอะไรทำไมปุ้นเล่นกับเพื่อนไม่ได้ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมปุ้น
ก็ได้
อ่ะเขาเล่นกับเขาปุ้นก็ได้นี่ เล่นคนเดียวกับเพื่อนก็ไม่ได้ มาเร็ว ก็เข้านะ ฝาแฝดบีดีบีดีบาราบาราบารา
ใช่ฝาแฝด เอา
เฮ้ยเขาออกทำไมอ่ะ
แล้ว
โอ้ยคนไทยตอนแรกมีคนไทย
เอา
เราเล่นกันสองคน เป็นอะไรตอนแรกก็เล่นกับเพื่อนไม่ได้ต้องเล่นกับ kaphrao ตอนที่สองก็เล่นสองคนไม่ได้ต้องเล่นกับคนอื่นอีกเรื่องมากจริงๆ เล่นเกมนี้ตามความเหมาะสมของคุณเอง ใช่ก็จะเอาผีไปจำสแกร์ปุ้นไอหยอกเล่น
ไม่ใช่โรบาเผา
ใช่ก็ซื้อได้แต่ก็ไม่อยากซื้อ
เอ้า
มา รีบก่อนที่ลูกค้าจะ มา
That's it. Have a great night shift.
ไม่รู้ว่าลูกค้ามาหรือยัง
ถึงขอมีความทำไมไม่ต้องรับโทรศัพท์ ตีดีดีดี ตีดีดีดี
ลูกค้ามาแล้ว
เฮ้ยลูกค้าต้องการอะไร
ลูกค้าลูก
เตือนเอง ซอสมะเขือเทศชีสแบบบาโลนี่เห็ด
อ่ะ
แป๊บนึงนะปุ้นไม่ต้อง ซอสมะเขือเทศ ชีส แบบบาโลนี่เป็นยังไงอ่ะ
คือเห็ดหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบบาโลนี่ไม่ใช่ หลบหน่อยสิ
อ๋อลูกค้า
เครื่องแบบบาโลนี่
ลูกค้าค่ะใจเย็นนะคะใจเย็น
ลูกค้าไปเหรอ
ยัง
อย่าเพิ่งไปนะคะ เราเล่นรอบที่สองนะคะ
ไป
ดูลูกค้าหน่อยนะคะลูกค้าไปก่อนจะกรี๊ดเลย
ไม่ไปลูกค้ายังไม่ไปเร็ว
ดึง
บอกให้เร็ว ลูกค้า
หยิบ หลบเลย
ลูกค้า ลูกค้า
กินสิคะ
เย็น
ทำไมเขาไม่กิน
ก็เอาเย่ปากเขาสิ
เขาจะต้องกินเองเหมือนที่พี่แป้งทำไปดู โอชา โอชา
อย่านั่งใกล้กันนะ
ได้
เอ้ยมันทำเองมันทำได้
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ทุกคนเราเกิดการบั๊กแล้วนะ ไม่สามารถให้ลูกค้าได้
โอ้ย
ข้าวปุ้นให้ดิ
โอ้ยยังเขา
เดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้ให้ โอ้ไปไม่ได้ เฮ้ยให้ดีๆดิเดี๋ยวลูกค้าไม่กิน ปูบาโลนี่โรดีโรลีตุ้งตุ้งตุ้งซะ
เอา
เขากินแล้วเหรอ
ไม่รู้
พิซซ่าหายเหรอ
ใช่
พิซซ่าอยู่บนหัวเขา ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
โอ๊ย
เจอพิซซ่ายัง
ยัง
ถ้าไม่เจอก็ต้องอัดใหม่นะเนี่ยคือแบบ อัดคลิปใหม่เลยลบคลิปนี้ไปเลย
ใช่ ใช่อะไร
ลูกค้าจะไปแล้ว ลูกค้าไปเหรอ
ยัง
ลูกค้าเราได้ฮะ
ลูกค้า
ใจเย็นแป๊บนึงนะคะ
บอกให้เจ๊
ฉันรอนานแล้วเนี่ยทำไมฉันยังไม่ได้เนี่ยโอ้โห
โอ๊ยคุณลูกค้าคุณลูกค้าค่ะ
ก็ฉันให้คุณไปแล้วแต่คุณไม่เอาอ๋อฉันลืมใส่กล่องพิซซ่านี่เอง
โอ้ย เนี่ยของพิซซ่าเอาไป
ฉลาดมากครับปุ้นอย่าพึ่งเดี๋ยวกล่องเน่าไม่ใช่เดี๋ยวกล่องพัง
นะ
มา ลบเอากล่องมานี่
นี่ไงกองใช่ ใช่ เอาไหมคะ
มา ลูกค้าคะ
เอาไป
บ๊ายบายเจอกันชาติหน้าโอ้ปีหน้าพูดผิด
บ๊ายบาย เจอกัน
Breaking news tonight.
อุ๊ยคืออะไร
Authorities are searching for a former employee of a local pizzeria chain after a violent incident earlier this week.
คืออะไร
The suspect was last seen driving a white delivery van along Highway 47.
เฮ้ย เหมือนตัวนี้ เลยเนี่ยปุ้นดูนี่ ปุ้นดูนี่
Residents are advised to stay indoors and report any suspicious activity.
เอ้า มันไม่เห็นเฮ้ย หนีหนีบอกให้หนี หนี
นี่คืออะไรอ่ะ ฮะงานแห่งเดือน ในคลิปของพี่แป้งเป็นคนละคน สวัสดีค่ะ
อันนี้เพื่อนปุ้นเลย
เหรอ
ใช่
คือในตัวเกมอาจจะมีทั้งเพื่อนปุ้นมีทั้งเพื่อนเผา
จำเลย เขาเอาอะไรอ่ะ
โอ้โหมีแต่คนไม่กินหัวหอมอ่ะ
ใช่
เขาไม่ชอบเหรอ
น่าจะใช่นะ อ่ะใส่
แอคก็ปาจีแจข้าวปุ้นหนึ่งอัน
ใส่ เอา เอา
หลายๆคนชอบกินซอสมะเขือเทศอะนะ
เอา
เพราะว่ามันน่าจะอร่อยอย่าบังดิเขาหยิบไม่ได้
อันนี้ด้วย ไม่ได้หยิบเนื้อมาแล้ว
มันไม่ใช่เนื้อแบบมันคือเบเบอโรนี่
อ๋อแล้วก็ ใส่
พอแล้ว พอแล้วข้าวปุ้นมัน
ใส่กล่อง
ใส่กล่องเลยเหรอ
ไม่ใช่เอาไปเผา
เผาอะไรอบ10 วิ อ่ะคุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะ เราไปฝึกทำมาแล้ว
เพื่ อนรอนะคะรอนะคะเพื่อนนะ
อ่ะไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะคะไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่เราทำไม่ได้บุญหยิบกล่องออกมาให้หน่อย
โอเค
หยิบกล่องเร็ว10 9 8 7 6 5
โอ๊ยอะไรอ่ะ
4
มึงโซนเอง
ไว้
ทำไมกิมโซน ทำไมกิมโซนน่ะใช่ไหมมันโซนเนี้ยเออ
พิซซ่ามาดูค่ะเจอกันปีหน้านะคะ
เอาอันต่อไปตาปุ้นนั่งนะโอเคไหม
ได้ครับปุ้นจะต้องทำให้ดีนะปุ้นจะต้องอ่านออกอ่านเองนะ ลูกค้ามาเยอะจังมาทีละหนึ่งคน ปุ้นมาใส่แป้งก่อน
ใส่แป้ง
เขาต้องการทุกอย่าง
แป้ง โอเค ใส่นี้
หยิบตรงนี้มาก็ได้ เขาปุ้นไม่รู้เรื่องแล้วปุ้นไม่หยิบแป้งมา
นี่ไงนี่ไงแป้ง
ก็เขาหยิบแป้งมาให้แล้ว ทำไมปุ้นไม่หยิบแป้งล่ะปุ้นกล่าวว่าปุ้นทำเองไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่แป้ง
อันนั้นไม่ใช่แป้งนะมันซอสมะเขือเทศใส่สิ
เอา
วาง
เว้ย โอเค เสร็จยัง
อ๋อเนี่ย เขากิน onion ด้วยเหรอเนี่ย
โอเคเอา
ส่วนคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกิน onion นะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ทุกคนไม่ชอบกินออนเนียน
เสียงอะไรก็ไม่รู้อะแบบดังป้องเป้ง
เขาขอตาพูดบ้างนะ
ก็หยิบกล่องออกมาให้เยอะๆเลย มาออกมา เร็ว
โอ้ย
ใส่กล่อง ได้แล้ว เอาไปเลย
และ
ตาเผานะ
โอเค
พิซซ่าที่คุณค่ะมาส่งเลยนะคะมาหลายๆคนก็ต้องเอาซอสมะเขือเทศนั่นแหละ
ไป โอ๊ย
เฮ้ย
แปลว่าอะไรคือปีศาจ
เฮ้ย
แอบแอบ
พี่แบงเขาแอบเหรอ
ไม่เราต้องแอบเราต้องแอบก่อน
แอบตรงไหน
ไม่รู้
ไปหลังร้าน
ไปหลังร้าน
เราจะต้องไปดูเขาก่อน
ไป
ถ้าไปดูเกมไม่จบ มาเซมาเซอู้ว้าวเขาปุ้นไปดีเลย
ว้าว
วิตกใจเจ๊งเกือบตกเตียงเลย เขาปุ้นเห็นเขาใช่ไหม
เห็น แต่ไม่เห็นปีศาจเด้อ
โอ้โหหัวใจเต้น
ตึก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 
ตึกตักตึกตักโรคจิตแล้วมันไม่ใส่เสื้อด้วย ตึกตักตึกตักตึกตัก
เอ๊ะ เขาต้องการอะไรอ่ะ
ใส่ทุกอย่างไม่ทุกอย่างตาเผาตาเผาไม่ต้อง
แล้วมันหยิบกล่องให้เยอะๆเลย
ชีส เห็ดไหม เปปเปอโรนี่ 1 2 3 1 2ซอสมะเขือเทศชีสเขาไม่เอาแบปปาโรนี่เอานี้ไปทิ้งเร็ว
ทิ้งเหรอ
ถือขึ้นมา
ยังถังขยะนี้ เป็นไงกิน
แป๊บนึงข้าวปุ้นอย่า
เอ๊ะอะไร
ใส่ผิดอันไม่ได้ก็เอาไปทิ้ง ซอสไม่เอาแบบาโรนี่นะ แบบาโรนี่โรลีโรลี
ตุงตุงตุงเจ้า
ไอแล้วไอแล้ว
ผิด
ใส่ครบทุกอย่างนะจ๊ะ คุณลูกค้าแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าทุกคนเดินมาเองหมดเลยเหรอ ไม่กลัวพงกลัวผีเลยเหรอในค่ำคืน
ใช่ ไม่กลัว
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวไม่ โอ้โหมาทัน
มาวิ่งใส่
หลบหน่อยสิอย่าเหยียบพิซซ่า ให้ลูกค้าเห็นอ่ะจะโกรธนะเฮ้ยนี่ มีคนเหยียบพิซซ่าหรือเปล่า มีไหม
ไม่มี
โอเค
ตามไปมั่งนะเผา
ได้ก็วางไว้ให้แล้ว ก็อ่านให้ แม็กแล้วป่ะเนี่ยแม็กซ์
ใช่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ชอบตกใจเสียงปง ผีในนั้นต้องการทุกอย่าง
โอเค
เสียงกรีดร้อง ฟันดวงตาไอตัวนี้เป็นผีป่ะ ตรงตัวเขามีเสียงพูด
เดี๋ยวก็ซื้อ
แล้วก็เขาต้องการดวงตาเสียงกรีดร้องความทรมานหลายอย่างเลยแต่มันกลายเป็นอันธรรมดาแล้ว โอ้โหน่ากลัวจัด ก็หยิบออกมาให้ต้องรีบทำเนาะ
เอาตาปูน
นี่ก็เขาหยิบออกมาให้นี่อย่ากดในคลิปก็อัดอยู่
โอ้ย
ผ่านไป16นาที38วิ รอสิบอชิอย คนนี้เขาเหมือนผีเลยแต่ว่าไม่ใช่นะ ครบยัง
ยัง
เขาพูดลูกค้าจะไปไหม เมื่อกี้เห็นฟันแวบๆนะ เห็นคำว่าฟันแวบๆนะไอ้นี่เดี๋ยวขว้างทิ้งเลยปัง
เหรอ
พังหยอกเลย
บึ้ง
ทอดอยู่ใช่ไหม
แต่พอจะหยิบนะ
อ่ะ นี่ก็เขาทำกล่องพิซซ่าไว้ให้แล้ว ทำกล่องเละเทะทั่วเมืองเลย ใส่ ได้แล้วหยิบ
เอาไป
ไป
ตาพอมั่งนะ
ได้ มาคนต่อไป รอดได้หลายคืนแน่แต่ตอนนี้ก็จะไม่รอดแล้วจะผีนั่น
โอ๊ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไฟดับไฟดับไปปั่นไฟ
ถ้าเราเข้ามาเราจะเจอกับผีเป็ดนั่นแล้วเปล่าเขาพูดมากับเราหน่อยเขากลัว
ไม่รู้
อย่ามาอยู่หน้าเผา ลูกค้าเขามีอะไรหรือเปล่าคะ โอ้
โอ๊ย
มันชอบหลบในนี้ สวัสดีค่ะเจ๊สุดสวย
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมไม่กลัวเอ้ยกลัว
เป็นเด็กเนิร์ดด้วยไม่ใช่ เพียงพอแล้วเนี่ย จำไม่ได้ ทุกอย่างยกเว้นแบบบาโลนี่
โอเค เดี๋ยวมันจะหยิบเนื้อให้นะเคไหม
ไม่ต้องเขาไม่กิน
เอา
เขาไม่กินแบบบาโลนี่มันไม่ใช่เนื้อมันเป็นแบบบาโลนี่
อ๋อ
คุณต้องพูดแบบบาโลนี่ไหนลองพูดดิ
คุณเล แบบบาโลนี่
บาบาโรยบุยโรพี
ไม่หรอกว่าซูชินี
คาบิเวโรโคกซีนี่ ตาลาเลโลตาลาเลโลตาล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 าไม่รู้ว่าร้องถูกไหม
ลาลา ถูกเนอะ น้ำปลาดื่มน้ำปลา
100 น้ำปลาเป็นน้ำเปล่าพุ่น
รู้ได้ไง
อุ้ยเอาปืนมายิงปีศาจโหดร้ายจังเลยค่ะ
ใช่
ใช้ได้ครั้งเดียวโอ้โหมันคุ้มไหมเนี่ยกิโล
จำของห้า
โอ้โห89โลมันคุ้มไม่ได้ใช้ได้ครั้งเดียวเนี่ยต้องใช้ได้สัก 20 100ครั้ง
เนี่ยใส่
มา
หยิบ
มา
ใส่
มา
ใช่
อุ้ยโยนโดนยิง เอ้ย อ๋อคืนที่สอง
แต่ปุ้นมั่งนะ
บราซีบราซีบาโจบิออน
แต่ปุ้นมั่งเผา
ถึงร้านสักทีเหนื่อยมากเลย
แต่ปุ้นมั่งเผาเอาอยู่ไหน
เหนื่อยมากที่การขับรถเนี่ยว้าย
เลย
เสียงมีเสียงคนกระซิบข้างหูพอแล้วเขาก็รีบกระโดด
เอา แต่ปุ้นมั่งนะเผา
ขึ้นร้านเลย
แต่ปุ้นมั่งเห็นไหม
ทำไปสิเร็วๆ
เขาต้องการอะไรมั่งเหรอ
ไหน
พึ่ง
เจ๊สุดสวยเพื่อนพูดแล้วเปล่า
เพื่อนปุ่นเพื่อนปุ่น
ซอสมะเขือเทศไม่เอาชีสแปปเปอโรนี่เห็ดถั่วหอม ห้ามเอาชีส
สาม
ทุกอย่างยกเว้นชีสนะ
สอง
แปปเปอโรนี่โอ้ยชอชุบชุบ
เอาแป้งมาวางให้หน่อยได้ไหม
ฮะ
เอาแป้งมาวางให้หน่อยได้ไหม
วางแป้งไม่เป็นเหรอ
เขามันถืออยู่
ทำไมตัวปุ้นไม่วางแป้งเองเขาปุ้นไม่วางแป้งกับเขาไม่ทำให้นะ เฮ้ยทำไมเราออกนอกร้านแล้วมันเป็นสีขาว อึงเอ๊ะอึงสนุกดีว่ะ เอ๊ะ เอ้ยก็พูดเลยก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ 18.53 ตอนแรกนึกว่าเสียงผีเอ้ยไม่ใช่ 18.53 เฮ้ยนั่นเงาอะไร ว้าย ลูกค้าคะรีบกลับไปนะคะเดี๋ยวเจ๊ปุ้นสวยจะทำให้เองนะคะ พอเสร็จแล้วรีบวิ่งกลับบ้านนะคะเพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยนะคะมีผีอยู่ในเนี้ย แต่เราก็ยังกล้าดีอยู่ดิ บ๊ายบายค่ะเจอกันชาติหน้านะคะโอ้
บ๊ายบายค่ะเจ๊เจ๊สุดสวยค่ะ
เพื่อนปุ้นแล้วบอกหรือเพื่อนเผา
เพื่อนปุ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
พิซซ่ากลับด้าน ทุกคนก็ต้องการซอสมะเขือเทศ
เจ้าเลยคะเจ้าเลยคะ
ทำไมคนนี้เซ็กซี่อ่ะ
ไหน
อันเนี้ยอุ้ยบาบาโรนซอสมะเขือเทศหมดแล้วอ่ะ
ไปเติมสิ
เราจะต้องไปซื้อ
ไปเติม
รอให้ของมันหมดก่อน ชีสเห็ด
เห็ด
ก็ทำเอง
เห็ด
ไอหัวหอมไม่ค่อยมีคนเทนเพราะว่าเขาไม่ชอบกัน
เอวเอว
เอ้ว no ติ๊งติ๊งติ๊ง เอ๊ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
เออเขาวุ่นทำไม่ได้อะ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันจะไหม้ไหม ใครเคยทำคอมเมนต์ไปบอกหน่อย
ใช่
แล้วใส่เกียร์
คอมเมนต์ไปบอก
ตาปุ้น เดี๋ยวก็ใส่ไว้ให้ แป๊บนึงนะ เติมสินค้าก่อน
เต็มหน่อย
สั่งตรงไหนเนี่ย
โอ้ยข้างหลังนี้ไง
ฮัลโหลค่ะ อ่ะ ฉันขอมาซอสมะเขือเทศนะคะ
เอาซอสมะเขือเทศมา
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาส่งนะ มาส่งแล้ว
เฮ้ย
ปุ่น
ได้ยินเสียงอะไรไหม
หรือเราจะไป
มาหรือยัง
อ๋อ ไปกับ kaphrao ดอย
โอ๊ย
อาแต้แดน ว้าย
ว้าย
ขับปุ้นผีมา
ไม่เอา
ยังไม่ได้เติมเลย
ใช่ยังไม่เต็มกลัวผีเลย
โทรอีกได้ไหม ฮัลโหลค่ะ
โอ้ทำไมกล่องหายอ่ะ อ้าว มันหายทำไง
เราก็ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาซอสมะเขือเทศได้ไหม มันหมดนะลูกค้าอย่าเรื่องมากเลย โทรมาอีกได้ไหม
โทรมาสิ
เออลืมใส่อย่างนี้
โทรมาดิเผา ไม่โทร
มันโทรไม่ได้
เอ้าแล้วเขาจะมาส่งไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าสิ ถ้าเราไม่รีบเอาเขาจะเป็นผี
ใช่ รีบ
ไม่เอาซอสได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อย่าเรื่องมากนะ
ไม่ได้
ไม่ต้องดูว่าเขากินได้ไหม ดิบๆ ไม่ดิบไม่ดิบ อ่ะ คุณเลือกมาร้านฉันได้แล้วนะ อ่าฮะฮะ อาชา
อิวอิ วอีโบอีโบ
The he let the fire go up
ไม่เอา
รับลำดับผิด โอ้โห มันไม่เอาด้วยว่ะ โอ้ย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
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 ก็ไม่ได้คุยกับปุ้น ฮัลโหลค่ะ
เอา อ้าวของหมดแล้วของเหลือแค่2ชิ้น
อย่า เฮ้ย เอ้ย yo with go fat อ่ะ อ่ะ เราจบที่ของหมด เอ้ย คือมันของหมด คุณไม่สงสารฉันเลยเหรอ ไป จูบ
ไป
อยากให้ผีนั่นมาส่งอ่ะ กดเบอร์โทรศัพท์ก่อน ตืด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 เห็นมือ เห็นดูเรียดูสิคะตืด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 
ไหนมันทำเองมา
1 2 3 4 5 6 7 8 ไปได้ไหมทิว คุณมาจนของหมดเราปิดร้านได้ไหมอ่ะปุ้น
มันปิดไม่ได้
ตาย บูบาโร
เราให้ผีนั้นมาก่อนได้ไหม
มันรอแล้วมันไม่มาเราจะต้องโทรแต่เราโทรไม่ได้
ไม่เขาโทรได้
บูบารานี่ เขาต้องการทุกอย่างแต่ทุกอย่างไม่มี มีแต่ดูนี่ดิปีซ่าบาดีบาดีบาสิ ฮะ อันนี้ตึ๊ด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 
บ๊ายบายค่ะ
คุณลูกค้าอย่าเรื่องมากเลยไหมอ่ะเขาไปแล้วเหรอ
ยัง <laughs> บ๊ายบาย
พีบ
ช่วย
จะเหลือหนึ่งอย่างแล้วค่ะ คุณลูกค้า
ไม่ได้เหลือหนึ่งนาง
เนื้อเหลือหนึ่งอย่างแล้ว
ไหน
หนึ่งอันแล้วดูดิของในร้านหมดทุกอย่างยกเว้น
นี่
หัวหอม
นี่เห็นไหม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 
ปิดปิด
ไม่ได้ไม่ได้
คลิปเราก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะใช่ไหม
บายบาย
อย่าเพิ่งไปบุยคลิปเราก็ต้องจบเพียงแค่นี้ใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อุ้ยลงไปถึงของเงี้ยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่อง
kaphrao VS roblox บุยบุย
bye bye ยังไม่อยากหยุดอ่ะ
บุยบุย
อ๋อ โอโชวคิดว่าเขาจะไปตรงนู้นได้ไหม
น่าจะได้
ไม่เชื่อเห็นไหม
ดู
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องkaphrao
บุยบุย
VS roblox ด้วยนะคะ
บุยบุย บุยบุย
บุยบุย SMR.